<laughs> กลัวอะไรอยู่เหรอ ใจเย็นๆ นี่ก็แค่แดนฝันแห่งหนึ่งเท่านั้น ชีวิตคือเขาวงกตที่คดเคี้ยว ความทรงจำเป็นเพื่อนเพียงหนึ่งเดียวของเรา ผู้คนเชื่อว่าตนกำลังเผชิญหน้ากับปัจจุบันและอนาคต แต่กลับไม่มีใครตระหนักได้ว่าพวกเรากำลังมุ่งหน้าสู่อดีตต่างหาก แต่ว่าความทรงจำนั้นต่างออกไป มีโชคชะตาให้เลือกสรรมากกว่าหนึ่งทางเท่านั้น เส้นทางข้างหน้าปรากฏให้เห็นเด่นชัดแล้ว เอาล่ะ เผชิญหน้ากับความกลัวซะเถอะ ไม่อย่างนั้นคุณจะพบคำตอบได้ยังไงล่ะ อาจจะพบเจอการสูญเสีย <laughs> แต่ไม่ต้องกลัวนะ ขอแค่ฉันไม่ลบมันไป คุณก็จะไม่มีทางลืมเลือน